วงจบแถวริมแม่น้ำครับแล้ว TL เล่นไม่ได้ ต้องไฟกับทางด้านของ AG ข้างหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเลี่ยงไปที่อื่นหรือจะต้องตีเลยอ้อเหมือนจะเลือกตีเลยครับ วาร์ปขึ้นหลังคา บ้านที่ AG อยู่อะ เซตระเบิดไปคุง จะลงมาข้างล่างแล้วทางด้านของโนลิมิต เดินหายปาระเบิดเข้าไปโดนสายฟ้าเลือดเหลือ 50% ยัดเข้าไปอีก AG ต้องรับศึก2ด้านแล้วกดสเตฟี่ ตั้งรับกันอยู่สายฟ้ายิงสแนปหน้าประตู ยังไม่มีใครน็อกดาวน์แล้วชี้น้อยยิงผ่านหน้าต่าง ยังไม่มีใครน็อกดาวน์ทั้งสองทีมฮะ สายฟ้ามาคุมหน้าต่างเปลี่ยนชี้น้อยมาคุมที่เอาแล้วบาลอสน็อกดาวน์ทางหน้าของโนลิมิตแล้วชี้น้อยออกมาเล่นเลยดิวน็อกดาวน์เนิร์ดไฮ MD7 น็อกดาวน์อัตตาบาลอสซ้ำทางหน้าของโนลิมิตแล้วสายฟ้าออกมาเล่นข้างนอก กระโดดยิงน็อกดาวน์ทางหน้าของไปคุงเหลือคนสุดท้ายฮะทางด้านของ TL ดิวเจาะไอวอล จะรอดหรือเปล่า แล้วดิวปิดทางด้านของ TL จบอันดับที่ 5 ไปกันต่อทางด้านของ AG